แอคหน่อยแอคหน่อย
โอเคลูก
เข้าเลยเข้าเลยแล้วก็แอคหน่อยทำชัดๆหน่อย
ไม่เคยนั่งเน็ตก็ลงไอจีอินสตาแกรม Socialcam ในนั้นแล้วกันนะ
เออเนี่ย เนี่ยแบบว่าอัดโซเชียลวุ้ย
อ่ะ Socialcam ในนั้นอ่ะ Socialcam ในนั้น
บายบาย
เขินมาก
ขอ Socialcam ด้วยนะ
มือคุณหนูเลยอ่ะ
เออ
ไฟเขียวด้วย
คุณหนูเน่
เนทมีจอให้ดูด้วยนะน่ะจอทีวีอ่ะ
เกาหลีอ่ะเน้เน้แบบเกาหลีอ่ะ
ไม่ทำเลยนะ
อ๋อเปิดไม่ได้
คนขอนแก่นเปล่าคนขับอ่ะ
ไปได้ยัง
ไปเลย
ขอมาทุน